ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้เป็นวันที่ 10เนาะค่ะ 10 พฤศจิกายน 2567 เนาะค่ะ กับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนเนาะค่ะ อากาศแดดแจ่มตั้งแต่ 10 โมงเช้าแล้วพี่น้องฮ้อนฮ้อนมากเลยมื้อนี้บ่มีลมมีวีพอปานใดเลยแดดไหม้อย่างเดียวเลยค่ะ เป็นจังใดทางบ้านพี่น้องเนาะเพิ่นยังข่าวว่าสิมีฝนอยู่หรือแม่นจังใดหรือแม่นเพจปลอมบ่แต่พายุคักๆก็บ่ฮอดอยู่เนาะพี่น้องเนาะค่ะ ก่อนจะเข้าสู่แนวทางแอดขอเวลาจัก1ถึง2นาทีนี่เด้อค่ะ8นาทีกว่าจะได้ก็หลายเติบเนาะค่ะก็ต้องขอโทษขออภัย FC พี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดตามกติกาของทาง YouTube เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้ออื่นนี่มีลาวพัฒนาของเฮากะมีหลายสูตรของเซียนสารคามงวดที่แล้วหลุด แต่ว่าสุยไปแต้มหนึ่งเพิ่นว่าง 37 ออก 3663 ลาง 63 แล้วก็ข้างบน 47 พี่น้อง แต้มเดียวถ้าเขาจะเข้าหามือติดเลยเนาะค่ะสำหรับเซียนสารคามก็ถือว่าสุดยอดเลยเนาะค่ะ เดินเป็นสาวเลยพี่น้องรัฐบาลไทยของเพิ่นก็เข้ามา2มือติดแล้วเนาะค่ะ2วันติดน่าติดตามพี่น้องน่าติดตามเพราะว่าแนวทางบ่หลายคู่เนาะค่ะบ่หลายคู่4คู่กับ3ตัวแค่หางเดียว3ตัวหางเดียวนั่นก็สามารถตัดเลนได้ค่ะพี่น้องตัดเลนได้ถือว่าโออยู่เนาะค่ะถือว่าโออยู่เพราะว่ามันบ่หลายคู่นะคะบ่หลายคู่แค่4คู่3ตัวก็แค่หางเดียวเท่านั้นเนาะค่ะค่ะไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเนาะค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวได้ก็ยังเวลาอีกนิดนึงนะคะอีกนิดนึงโอ้ยเนาะค่ะแอดเองก็ลำบากใจขอบคุณพี่น้องผู้เข้าใจเด้อค่ะขอบคุณในความที่มีน้ำจิตน้ำใจเสียสละเวลาเนาะค่ะอดทนฟังแอดเว้าแอดเองก็บางครั้งแอดก็บ่รู้จะเฮ็ดจังใดคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะก็ต้องตามกติกาของทางเพิ่นเนาะค่ะลาวพัฒนาลงไปแล้วอัปโหลดวิดีโอแล้วมันบ่ผ่านก็มีหลายคลิปเนาะค่ะหลายคลิปที่นี่แอดเข้าไปเบิ่งแล้วมันบ่ผ่านบ่ถูกส่งแอดก็เลยไปลบออกเพราะว่ามีมื้อนั้นมันดีดไปเองเนาะมันหมุนอยู่ขนาดแล้วก็มันไปหลังจากที่ออกแล้วแอดก็โดนต่อว่าเนาะค่ะซึ่งมันทางเพิ่นบ่อัปโหลดให้เนาะค่ะบ่ อิหยังล่ะเพิ่นเอิ้นโอ้ยแอดก็ว่าบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ มันก็บ่ไปให้บัดทีนี้ ไปรุ่นหลังเลขออกแล้ว เพิ่นมาว่าให้แอดซะเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่รู้จักคือกันเนาะแอดก็บ่ได้ว่าดอกค่ะพี่น้องด้วยความบ่รู้เนาะก็จังบ่เข้าใจกันเนาะค่ะ มันบ่อัปเดตให้ เนาะค่ะก็เลยบ่ได้ไปพี่น้อง เอามื้อนี้ก็ สิลงให้ไวเนาะฮอดเที่ยฮอดมื้ออื่นก็มันหมุนอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะค่ะกันอย่างน้อยกันออกก่อนแล้วเอาออกเนี่ยก็ไคอยู่ค่ะ ค่ะไปเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้องคะ ขออนุญาตเอาใบคำเตือนออกเนาะค่ะ สำหรับมื้อวานนี้เนาะค่ะสำหรับมื้อวานนี้ เลขฝันบ่มาจักโตเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เป็นมื้อแรกที่ ฝันบ่มาเนาะ ฝันเห็นกบส่องลงไปในของ กบเต้นคุงยุงคิงยิงอยู่พี่น้องเนาะค่ะ เต้นคุงยุงคิงยิง แอดว่ามันสิมา09เนาะค่ะ ไปที่เลขติดบนล่างก่อนแอดวางไว้062น้อยแรกมา0ที่01เนาะค่ะ ที่01น้อยปกติ312เอ้ย313 72 2มาเนาะค่ะ2มา ไป VIP เนาะค่ะ483 15บ่มีอีกเนาะค่ะ2มาเทีย1 0มาเทีย1 6ดับเลยเนาะค่ะ6ดับเลย เพราะฉะนั้นก็ เอาสายหลุดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ น้อยแรกแอดจิตว่าง0กับ1น้อยแรกก็มาเลยที่01เจาะได้ น้อยก็ปกติ3 1 3 7 2 1มา1มา2ครั้ง น้อยแรกก็71ว่ามีเขามีแต่16 61น้อย2ก็3 1 3 7 2น้อยวีพี่ก็4 8 3 1 5 1มา3รอบเมื่อวานห้วย4เพิ่นตัวพี่น้อง1 2 3 4เห็นบ่ค่ะ แอดถึงบอกว่าสายรูดนะจะเดินดีเนาะค่ะพี่น้องมันค่อนข้างจะ เดินยาวๆ พอแต่สายเจาะเฮาบ่ผ่านนี่สายรูดเฮาก็บ่ค่อยพลาดเนาะค่ะ บ่ค่อยพลาดพี่น้องแอดก็ย้ำกับพี่น้องทุกมืออยู่เนาะค่ะว่า สายรูดนะ มันบ่หลุดเนาะค่ะมันบ่หลุด แต่สายเจาะมันมีมือหลุดอยู่พี่น้องเนาะค่ะ ของน้องต้าวางที่4กับ6บ่เกิดเลยเทิง4เทิง6เกี้ยงไม่ลายเลยค่ะพี่น้อง ชนกันอยู่ที่ 14 เมื่อวานของแอดกับของน้องตา 14 ออก 15 เนาะค่ะ ออก 15 กับ 13 จงลง 4 ไว้ ของแอดก็มีฮอด 16 แต่ของน้องตาไปตัดเล่นได้อยู่พี้ 17 71 เนาะค่ะ ไปตัดเล่นได้ เพราะว่าสามตัวหางเดียวเข้ามุมใดเฮาจะถือว่าเข้าเนาะค่ะ กินยาหลายพี่น้องเอ้ย โรคภัยหลาย เฒ่าแก่คิงมาพุ้น เอฟซีว่า เอาคือไปจอบเบิ่งแอดอยู่ คือบ่ได้เฒ่าปานนั้น คือว่าแต่เจ้าของเฒ่าแต่ว่าซั่น มีมาตอนใดน้อเนาะค่ะ มาลักเบิ่งกันตอนใด คือว่าเขามากินน้ำก่อนเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ แอดก็อยู่ไฮ่อยู่นาพี้ละ มันก็ติดถนนอยู่เนาะค่ะ ติดถนนอยู่ค่ะ สำหรับมื้อนี้เลขติดบนราง เฮาวางไว้อยู่ที่ 517 นี่พี่น้อง มาได้สามนอย สามรอบสามนอย วิ่งรูดมื้อนี้แอดวาง 0 กับ 1 08 04 18 14 สามตัวหางเดียวคือ 107 เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะให้แคป ส่วนของน้องตาว่างไว้ที่ 8 กับ 6 เนาะค่ะ 85 87 84 65 67 64 สามตัวหางเดียว 860 ตัดเล่นได้ที่ 08 แต่ของแอดก็มีอยู่ 08 เนาะค่ะ แอดจะบอกความฝันให้ฟังเนาะค่ะ พี่น้อง หลายคืนแล้วที่แอดฝันเกี่ยวอีหยังแต่น้ำสอง น้ำสามเนาะค่ะ 32 บ่มาอีกดอกตี้เนาะค่ะ มื้อนั้นก็ฝันเกี่ยวหลาน แล้วก็ออกวันเกิดหลานเนาะ 23 แอดว่ามันเป็นเลขมานำกันยาก แอดก็บ่เว้าถึงอีกเลยเด้มื้อนั้นนะคะ แต่ว่าฝันแอดก็บ่เว้าให้เอฟซีฟังเนาะ แอดว่ามันบ่มาค่ะ แอดฝันเห็นอีหยังแต่น้ำสอง โดยเฉพาะผู้หญิง เมื่อคืนก็ฝันเห็นแม่ญิงสองคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาหาแอดเนาะ ฝันเห็นน้ำสอง น้ำสองอยู่หลายคืนแล้วพี่น้องเนาะค่ะ แม่ญิงสองคน เมื่อวานแอดก็ตีไป 44 42 อยู่ แต่ว่าออก 72 ก็เป็น 7 ได้เนาะค่ะ คันบางครั้งก็หนีจาก 4 ไปก็เป็น 5 กับ 7 อาจจะเป็น 52 หรือ 72 จังซี้ ถ้าเพียกจากความฝันตรงๆ จะไปหาเลข 7 กับเลข 5 พี่น้อง จะไปหาเลข 7 กับเลข 5 ส่วนใหญ่จะเป็นเลข 7 เนาะค่ะ <coughs> เอาพี่น้องแคปเอา ส่วนใหญ่ถ้าออกจากตัวฟันจะเป็นเลข 7 เนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็ตีไว้เนาะค่ะ แอดก็ตีไว้มอเตอร์ไซค์ก็เป็น 2 เนาะค่ะ สองล้อ แม่ญิงเป็น 4 แอดจะตีเลขฝันใส่ใบของตากันนะ แก้เคล็ดเนาะพี่น้อง 42 442 เท่านั้นล่ะค่ะพี่น้อง เอาเคล็ด เอาแคปเอาเด้อค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีพี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ